สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา จะมาสรุป 7 เซียนดังเนาะค่ะ ที่เข้าไปกันหลากหลายมากเนาะ เข้าไป 4 เซียนมั้ง 7 เซียนดังเนาะ ก็จะมีเลขล็อกกิ๊ก เลขลับนางฟ้า ซองสุวรรณ แล้วก็เซียนนมเนาะ ถือว่าผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปาดเข้ากันไปมากมายหลากหลายเนาะค่ะ เอาเรามาติดตามชม ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ 7 เซียนเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC เหมือนกันเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามชม แล้วสำหรับ FC ที่เรียกร้องเข้ามาบอกว่าขอของเลขล็อกกิ๊กน้อย เพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ มาดามไปงานศพเลยบ่ได้ลงให้เนาะค่ะ วันนี้ลงให้แล้วนะคะ ตามคำขอนะ ขึ้นให้ก่อนเพื่อนเลยนะคะ อ่ะ เราไปติดตามชมดีกว่าว่า ของเซียนเซียนจะให้ตัวไหนจะเข้าปังอีกไหมเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไป เราไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของเลขล็อกกิ๊กนะคะ สำหรับ FC ที่รอคอย เลขล็อกกิ๊กยังไม่ได้ลงให้เนาะ วันนี้จะมาสรุปพร้อมๆ กันกับเพื่อนๆ เลยนะคะ 7 เซียนดัง ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามทางช่องของล็อกกิ๊กพารวย มาเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้มาเมื่อคืนเนาะ ของเพิ่นเข้าไป 66 นะคะ เข้าไปที่ 66 แบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับล็อกกิ๊ก เตรียมตัวแคปหน้าจอ ของเพิ่นเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะ งวดนี้เนาะ ให้ดูประวัตินิดนึงสำหรับ FC ใหม่เนาะค่ะ แล้วก็งวดนี้ก็เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อค่ะ แต่ถ้าใครแคปหน้าจอไม่เป็นและไม่ทัน เตรียมตัวเขียนค่ะ เตรียมตัวเขียน เดี๋ยวมาดามจะอ่านให้ทุกตัวเนาะค่ะเนาะ อ่ะ บ่รอช้าไปนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามี FC โทรมาบอกว่ารอเลขล็อกกิ๊กอยู่ว่าซั่น ต้องกราบขอโทษขออภัย เมื่อคืนมาดามไปงานศพเนาะค่ะเนาะ ไปงานศพเลยบ่ได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ วันนี้ติดตามชมไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ อ่ะ ล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 4 กับ 5 2 ตัว 6 หาง 46 47 48 56 57 58 เบิ้ลก็จะเป็น 44 55 3 ตัว 4 หางก็จะมี 456 457 458 445 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 46 48 56 58 3ตัวเน้น2หาง 456 458 นะคะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปให้เลยเอามาให้ก่อนเพื่อนเลยเนาะค่ะ สำหรับ FC ที่ถามหาเนาะที่โทรมากราบขอบบุญขอบคุณ FC เด้อค่ะ ที่โทรมาแล้วก็ยังให้กำลังใจกับมาดามคอมเมนต์ดีๆให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เข้ากันไปหลายคนเนาะลงคลิปให้เกือบจะทุกคนยกเว้นของเลขล็อกกิ๊กเนาะที่เข้าไปนะคะ เพราะว่า ล็อกกิ๊กให้มาช้าเนาะค่ะเนาะ อ่ะ วันนี้เรามาติดตามชมกันไปพร้อมๆกันเนาะต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าลงคลิปให้แล้วนะคะ ลงไปในช็อตเดียวกันกับคนสารคามเนาะค่ะเข้าไปติดตามชมได้ถ้า สำหรับ FC ที่เข้าไปดูแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูวันนี้เราดูไปพร้อมๆกันเนาะค่ะอาเตรียมตัวแคปหน้าจอก็จะไปไวหน่อยเนาะค่ะเนาะ ของเลขลับนางฟ้าเข้าไป3883ตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะวันนี้จะเดินต่อไหม เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด3กับ5ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้2ตัว6หาง32 33 34 52 53 54เบิ้ลก็จะเป็น55 3ตัว4หางก็จะมี3 2 5 3 3 5 3 5 4 5 5 3นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้านะคะเอายังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าด้วยค่ะ2ตัวเน้นก็จะเป็น32 34 52 54 3ตัวเน้น2หาง3 2 5 3 5 4เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มนะคะของเซียนหนุ่มเข้าไปตรงๆเด้อค่ะ เข้าไปตรงๆแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะลงคลิปให้แล้วสำหรับแฟนคลับเซียนหนุ่มเนาะ สำหรับแฟนคลับของเซียนหนุ่มวันนี้ไปใหม่เป็นวันใหม่ขอให้เดินต่อเด้อเซียนหนุ่มเพื่อนๆจะได้มีตังกินใช้กันเนาะค่ะเนาะ 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ให้ได้ไปสปป.ลาวเด้อค่ะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ วันที่18เนาะค่ะเนาะ 4 กับ 5 2 ตัว 6 หาง 49 40 41 59 50 51 เบิ้ลก็จะเป็น 44 55 3 ตัว 4 หางก็จะมี 459 450 451 445 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 49 41 59 51 3 ตัวเน้น 2 หาง 459 451 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อย่าลืมว่ารัฐบาลไทยของเขาเดินต่อนะของเซียนหนุ่มนะเดินต่อนะคะ แล้วก็ของซองสุวรรณก็เข้าเนาะรัฐบาลไทยเข้ากันไปเยอะมาก เดี๋ยวจะรีบทยอยลงให้เนาะค่ะเนาะของซองสุวรรณเนาะของซองสุวรรณลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเข้าไปที่66นะคะแบบไม่ต้องกลับถ้าใครเป็นแฟนคลับซองสุวรรณวันนี้มาตามต่อเพราะว่าของเขาเข้า2งวดติดแล้วมั้งซองสุวรรณใช่4774เนาะวันนี้เป็นวันใหม่ไปใหม่อีกรอบเนาะค่ะลงคลิปให้แล้วเหมือนกันถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปดูวันนี้เรามาแคปหน้าจอไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้วันที่18นะคะวันพุธ2 กับ 4 2 ตัว 6 หาง 28 29 20 48 49 40 เบิ้ลก็จะเป็น 22 44 3 ตัว 4 หางก็จะมี 28 248 249 240 224เด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะตัวเน้นตัวจอ28 20 48 40 เบิ้ลก็จะเป็นเอาไม่ใช่เบิ้ลเนาะค่ะเว้าไปเว้ามายังเสียวเบิ้ลให้เพิ่นอีกอยู่พ่อแม่พี่น้อง3ตัวหางเดียว248นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามซองสุวรรณนะอย่าลืมว่าของเขาเข้าเบิ้ลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ไม่แน่ไม่แน่ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของชอแช่ชัยของชอแช่ชัยไม่เดินต่อเนาะวันนี้เป็นวันใหม่ไปใหม่เลยเนาะค่ะชอบของใครจิ้มของคนนั้นเลยเด้อค่ะชอบของใครตามของคนนั้นเลยนะคะ วันนี้ไม่แน่อาจจะเป็นของชอเชษชัยก็ได้เนาะ อ่ะ ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 8 กับ 1 2 ตัว 6 หาง 85 86 87 15 16 17 เบิ้ลก็จะเป็น 88 11 3 ตัว 4 หางก็จะมี 815 816 817 81 เอามาดามว่าสิเขียนหนึ่งของเพิ่นได้นี่พ่อแม่พี่น้องก็น่าเนาะ 817 ตั้งสองอัน โอ้ย มาดามเจ้าก็ได้เนาะ เอาลบให้พ่อแม่พี่น้อง บ่ผิดกับบ่แม่นมาดามอีหลีตัวนี่เจ้าเนาะ ทำงานหลายบ่มาดาม พักผ่อนในเด้อเจ้าเด้อ เพื่อ FC ทำได้เนาะกันเนาะ บ่เคยเป็นวินก็เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามไว้บ่ฮึว่าซั่นเด้เนาะ ทำงานหลายพ่อแม่พี่น้อง พักผ่อนบ่เพียงพอช่วงนี้ เสียงก็อ่อยก็อ่อนลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา 811 เด้อค่ะ อันสุดท้ายเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะของชอเชษชัย 85 87 15 17 3 ตัวเน้น 2 หาง 815 817 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง 7 เซียนดังนี่เข้าไป 4 เซียนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่นบ่ 4 เซียนบ่ฮะ4 4หรือ3เพราะว่าเข้าไปล็อกกิ๊กเซียนหนุ่มซองสุวรรณเนาะโอ้เข้าไป3เนาะค่ะ ต่อไปเป็นของเลขมาดามเนาะของมาดามไม่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยคือบ่ยังตัวละมาดามของมาดามให้วันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้วันที่ 18 กันยายน 2567 6 กับ 9 2 ตัว 6 หาง 60 61 62 90 91 92 เบิ้ลก็จะเป็น 66 99 3 ตัว 4 หางก็จะมี 9 6 9 0 6 9 1 6 9 2 6 6 2เด้อ6 6 9เด้อค่ะป้าเจ้าก็ได้เนาะ669นะคะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องว่าสบัวให้รุดก็รุดคือเก่าเนาะมาดาม ตัวเน้นตัวเจาะ 60 61 90 91 3 ตัวเน้น 2 หาง 690 691 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามา ติดตามชมในทางช่องของมาดามเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา ต้องกราบขอโทษขออภัยแทนแฟนคลับของเลขมีที่มาเนาะ เลขมีที่มาหลุดกี่งวด หลุดแม้กระทั่งตัวรูด2งวดติดค่ะ มื้อนี้ต้องมาเด้อ เลขมีที่มาเนาะ มี FC รอคอยอยู่นะคะ ให้กำลังใจกับเลขมีที่มาด้วยนะ ตอนนี้ได้อยู่แถวหลังแล้วนะ ขอบบุญขอบคุณคือเก่าล่ะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 กับ 5 2 ตัว 6 หาง 32 34 35 36 ค่ะ 36 2 5 52 54 56 เบิ้ลก็จะเป็น 33 55 3 ตัว 4 หางก็จะมี 352 354 356 335 นะคะอ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะ ลักลอยสิมาบ่เนาะมือนี่เพิ่นถ่าเด้อ เลขมีที่มาเนาะ ตัวเน้นตัวจอ32 36 52 56 3ตัวเน้น2หาง352 356เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อ เป็นของเลขสูตรชนนะคะเอาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาคือเก่าค่ะสำหรับสายที่ชอบเนาะ วันนี้ไม่ได้จุดธูปให้นะคะวันนี้เนาะเพราะว่าธูปหมดเนาะยังไม่ได้ไปซื้อนะคะ ธูปหมดค่ะเพราะว่าเลขธูปของมาดามเข้าไปเนาะงวดที่ผ่านมาสูตรชนไม่เข้าเนาะไม่ผ่าน วันนี้เป็นวันใหม่ มาเอาไหมพ่อแม่พี่น้องเพื่อเข้าเพื่อปังเนาะค่ะเนาะ เผื่อจะเข้าเผื่อจะปังถ้าใครชอบสูตรชน วันนี้7เซียนดังชนที่4กับ5เด่นทั้ง2ตัว แล้วจับคู่3 4 5 2มี2หางพ่อแม่พี่น้องเอาไปจิบจับลองดูเนาะค่ะเนาะ เอาไปลองเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเอาเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุด ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวคืนนี้ทั่วหน้าทั่วตาเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้ต่อกันในคลิป8เซียนดังเนาะค่ะเนาะไป